เรียบร้อยครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้เลกที่ 1 สามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้ 0 ประตูต่อ 0 0 ประตูต่อ 2 นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผม เพราะนี่เราออกไปเยือนด้วยแล้วเรายังสามารถที่จะเอาชัยชนะได้ นัดที่ 2 นี่เราก็จะเล่นที่เอติฮัดบ้านเรานะครับ ก็น่าจะเข้ารอบได้ง่าย ซึ่งณถ่ายเวลานี้นะครับผม อาจจะเห็นหน้าผมแดงๆหน่อยเพราะมันเย็นแล้วนะครับ ณเวลานี้นะผมอาร์เซนอลก็ชนะเชลซี3ประตูต่อ2ซึ่งก็จะมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบชิงด้วยเผื่ออาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้เข้าชิงกับอาร์เซนอลก็ได้นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยแหม่น่าภูมิใจมากนะครับผม อองตวนเซเมนโยก็ยิงอีกแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีอีกคนหนึ่งก็คือไรอันแชกีซึ่งเป็นคนที่แค้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆที่และพร้อมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในมะรืนนี้นะครับผม ซึ่งวันนี้นะผมรายานไอนูริเอ็ดนูรินั่นแหละครับ กลับมาแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลย แล้วก็แอสซิสต์ให้กับไรอันแชกีด้วยนะครับ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยวันนี้เนี่ยเจมส์แทฟฟอร์ดก็เล่นได้ดีเลยนะครับผม วันนี้ทุกคนนี่แบบนึงนะผมน่าจะไม่มีเรื่องที่ต้องติด้วย หรือถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยจริงนะครับ ดาร์บี้แมตช์มะรืนนี้ขอให้ชนะด้วยละกันนะครับผม